ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Line Play เช่นเคยนะคะ หลังจากที่ตกปลาไปเมื่อวานนั้นนะคะ เมื่อวานมาเข้าสแควร์ปลาปลาตอนนี้คือพี่เหลือตกปลาอีกสองตัวเท่านั้นก็คือจะครบคอลเลกชันทั้งหมดแล้วนะคะอยากจะบอกว่าเหนื่อยมาก แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาตกปลากันนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนั่นเองนะคะ ก็คือตอนแรกกะว่าจะไม่เติมละ แต่ก็แบบเออ มันมีกาชาหนึ่งที่อยากได้อะเออ มัน มันสวยสำหรับสายตาพี่นะ แต่สำหรับสายตาคนอื่นนั้นสวยไหมนั่นคือไม่รู้นะคะ แต่สำหรับพี่โอเคมันสวย ก็เลยจะสุ่มนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรามาใช้บัตรที่มากับแพ็คให้ครบก่อนนะคะ อันนี้เราจะมาเริ่มจากกาชา วี ไอ พี กันก่อนเนาะ ก็คือไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้วว่ากาชา วี ไอ พี ของเรานะจะได้อะไรนะคะ ก็คือแบบอ่าเซบาสเตียนไม่ตกใจกดข้ามมา อันไหนที่เซบาสเตียนตกใจเราจะไม่กดข้ามเนาะ แต่ถ้าเกิดอันไหนเซบาสเตียนไม่ตกใจ เราก็จะกดข้ามไปเลยนะจ๊ะ เราจะมารอดูนะคะว่าน้องเซบาสเตียนนั้นจะตกใจสักกี่รอบ ตกไม่ตกใจ โอเค ได้ชุดผู้ชาย โอเค โอเค เลือกกาชาค่ะ ไปเลยจ้า ไหนดูซิฉันจะได้อะไร ไม่ตกใจอีกแหละเราได้ชุดแต่งกายซ้ำ น่ารักจิมจิลิม เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ ไม่นะ เซบาสเตียนตกใจไหม ตกใจแล้ว เซบาสเตียนตกใจแล้ว คน อ่าได้ลมนะคะ โอเค โอเค กลับมากันแล้วนะคะ พอดีว่ามีธุระนิดนึงนะ โอเค ไหนดูชิ้นต่อไปซิเราจะได้อะไรกัน ถ้าเกิดฟุกได้ออร่าแบบ เออ super epic เนี่ยก็จะแบบฟุกไปเลยนะจ๊ะ อุ้ยเซบาสเตียนตกใจอ้าได้เมกว้าว ได้เมกแล้ว ก็คือไม่ได้ไม่ได้ดีใจขนาดนั้น เพราะว่า ถึงชาตินี้จะเป็นสีชมพูสีดำ แต่ก็ไม่ได้ตรงใจขนาดนั้น อีกอย่างคือเราเริ่มไม่อินกับเกมนี้แล้วด้วยแหละ ทำได้แค่บ่นนะคะ เซบาสเตียนตกใจรัวๆ โอเค ขอบคุณสำหรับไอเทมสวนนะจ๊ะ ไหนดูซิจะหมดหรือยัง อีกกี่ใบ อีกสามสี่ใบ วู้เยอะเหมือนกันเนี่ย อีกสามสี่ใบเลยอีกสามสี่ใบเลย ไปค่ะเรียกกาชากันรัวๆกันเลยนะคะทีเดียวเชียวนะคะ น่าจะได้ story ด้วยล่ะ ดูจากสภาพละ โอเค กดข้าม ได้ชุดผู้ชายแกได้ชุดผู้ชายเยอะมาก คือทำไมต้องให้ชุดผู้ชายเยอะขนาดนั้น รู้ว่าตัวฉันเป็นตัวผู้ชาย แต่ก็แบบไม่ควรจะให้เยอะอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พี่มี plan จะทำเป็นเหมือน กับ ละคร เป็นนิยายเป็นตอนๆนะคะ คือพี่จะเป็นคนแต่งนิยายเอง แล้วก็ น่าจะต้องแสดงเองทั้งหมดด้วยนะคะ ประมาณนั้น ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ จะมีโปรเจกต์นี้ออกมาหรือเปล่า นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะ ก็คือตอนนี้ยังรับปากไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้คือพี่ไม่ว่างเลยทำงาน แล้วก็ เอ่อ stream ทุกวันนะคะ อาจจะไม่มีเวลาทำ ประมาณนั้น คลิปหนึ่งอาจจะอาทิตย์อาจจะคลอดมาสักแค่คลิปหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ก็คือต้องหาคนช่วยตัดต่อด้วยอะไรด้วยนะคะ มันก็เลยแบบ อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึง ได้เมค อุ้ยได้เมคครบแล้วปะเนี่ย อุ้ยได้เมคสองอันว่ะจากบัตรฟรี ถึงมันจะได้ไม่ฟรีมากก็เถอะนะคะ โอเคต่อไปนะคะ เราจะไปสุ่มกาชาในราคาลดก่อน สามแคทนะคะ นี่ กาชานี้ที่พี่อยากได้นี่ก็คือกาชานี้นั่นเองนะคะ คืออยากได้ชุด ถ้าเกิดสุ่มได้ได้ชุดแล้วก็คือพอแล้วนะ ไม่สุ่มละ <laughs> เราเล่นเราเล่นเล่น อารีมาริยา ได้ต่างหูของ Fashionista มานี่นะคะทุกคน ไปต่อค่ะ นะเรามากดกันเลย กดกันเลย กดกันเลย โอ้โห มีให้เลือกมากมายหลายแบบ อุ๊ย อันนี้ก็น่ารักว่ะ อันนี้ก็น่ากดนะ แต่ก็เอาไว้ก่อนละกันนะคะ ไปค่ะ มา ขอข้าม อ่าได้รองเท้านะคะ สบาย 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 ต่อไป ต่อไป ต่อไปนะคะ ต่อไป อันนี้ไอเทมสวนนั่นเองนะจ๊ะ เออ ไม่ได้อยากได้ไอเทมสวนเลยจริงๆ <laughs> อยากได้อันอื่นน่ะ คือมันมีชุดของ Fashionista ด้วยไง ก็คืออยากได้ชุดของแฟชั่น อ่า Fashionista ด้วย เพราะว่า Fashionista คือดี เข้าใจคำว่าคือดีไหม คือเป็นสีแดง ซึ่งเราก็มีต่างหู เป็นของ วี ไอ พี สีแดงอยู่ ซึ่งมันใส่ด้วยกันมันน่าจะสวยมากๆได้ผมนะคะ จะได้ชุดไหมเนี่ย โอเค กดกันยับยับ จะได้ชุดไหม จะได้หรือเปล่า จะได้ชุดไหม ได้หมวกนะคะ จะได้หรือเปล่า ทัดทัดทัด อยากได้เชิ้ต อยากได้เชิ้ต มั่มเลยได้คนไร จะอ่ะเหลืออีกใบเดียวนี่ฮะ เบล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 ไอ้ได้ทั้งหูยแล้ว นะคะมาเรามากดเจ็ดสิบสองแคทกันหนึ่งรอบนะคะเราจะดูว่า เราจะได้ชุดหรือเปล่าคืออยากได้แค่ชุดนี้คือจบเลย อยากได้แค่ชุดนี้จริงๆแค่นั้นพอจบไม่เอาแล้วนะคะมาหนึ่งสองสาม แม่ ขออวยพรแก่ฉันได้ไหม ฉันได้ของที่ตรงใจ อ่าโอเคนะคะได้แฟนตา อู้ได้ออร่าด้วย อืมได้ออร่ามาทำไมสองอันจ๊ะฉันอยาก โอเคกดอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อเอาชุดนั่นเองนะคะไปค่ะ <laughs> ถ้าไม่ได้นี่คือร้องไห้แล้วนะ ไม่ได้คือแบบ ดวงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เชลที่ตกใจนะจ๊ะ อ่าได้ออร่าสามนะจ๊ะเอ้ยได้ชุดแล้ว โอ้โหได้อะไรเยอะแยะเนี่ย นี่คือต้อนรับกันกลับมาใช่ไหมจ๊ะ นะโอเคได้ชุดแล้ว คือดีได้ชุดแล้วคือพอใจแล้วนะจ๊ะทุกคน ได้ชุดแล้วคือพอใจกันนะคะเดี๋ยวเราไปลง fashionista กันก่อนดีกว่า นะคะ fashionista ทำทำอย่างนี้เลยเขาร่วมกันประกวด fashionista นะคะเห็นไหมว่ามันเป็นสีแดงหรือสีชมพูเงี้ยมันดีคือมันดีมาก นะคะ มาโอ้ย recycle plate plate ได้ด้วย recycle plate นะคะ มาเรามาแต่งตัวกัน โน เจ๋งเจ๋ง สวย สวยนะ สวยนะเอาเอาแว่นออกไหม เอาแว่นออกไหม เอาแว่นออกเนอะแล้วก็เปลี่ยนรองเท้านิดนึงรองเท้านี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ แต่ก็ก็ได้อยู่แต่ก็ไม่โอเค ไม่ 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 โอเค อันนี้โอเคเลยนะคะบันทึกไปเลยจ้า โอเคนะคะเราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ลงสมัครเลยนะคะนี่นะคะโพสต์อดด้วยนะคะใครที่ อยากจะช่วยก็ขอบคุณมากเลยนะคะ จะบอกว่าถ้าเกิดช่วยกันหมดจะดีมาก นะคะโอเคเรามาดูซิ ไม่ได้เราจะไม่ได้โหวตเราจะดูรางวัลการโหวตนะคะนี่เนี่ยคืออยากได้ชุดสีนี้ ก็คืออยากได้แค่นั้นแล้วก็พอแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> อยากได้แค่ชุดอย่างเดียวคือถ้าเกิดได้เก้าสิบคะแนนก็คือพอละคือไม่สนใจว่าเออจะได้อย่างอื่นเพิ่มไหมหรือว่าอะไรเพิ่มไหมนะคะเพราะว่า เราอยากได้ชุดเฉยๆอย่าเธอ <laughs> โอเคนะคะ <coughs> ในไหนละแคทเหลือนะคะก็คือเดี๋ยวจะสุ่ม วี ไอ พี Royal นั่นเองนะคะ โอเคนะคะเราจะไปสุ่มกาชา Royal นั่นเองนะคะก็จะไปที่กาชากันเลยนะคะแล้วก็ไปกันที่อ๋อกาชา Royal ต้องเข้าปราสาท วี ไอ พี ใช่ลืม นะคะคือมันต้องเข้าปราสาท วี ไอ พี นั่นแหละก็คืออาจจะพี่อาจจะดูเมาๆนิดนึงนะเพราะแบบ อ่า สติสตาร์ได้ของ ว้าว ไม่ได้กระทาแท็กเก็ตมีสามใบมาค่ะ เราจะมาสุ่มกันนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าหลังจากจบอีเวนต์นี้นะคะ พี่ก็จะ อาจจะไม่ได้เข้ามาเล่นแล้วนะ หรือไม่งั้นอาจจะเล่นเป็นอ่า อุ้ยได้เป็นหลังสวนมานะคะ อาจจะไปเล่นเกมอื่นนะคะ ยังไงก็ ถ้าเกิดขัดใจใครตรงไหนยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เล่นยาวๆนะคะ อาจจะเข้ามาทำแบบ คลิปนิยายนิดนึง แล้วก็แบบไม่ได้เข้ามาเลยอะไรนะคะ ก็พยายามจะ ทำให้ดีที่สุดสำหรับทุกๆเกม แล้วก็มี stream ทุกวันนะคะ ในเพจเพจชื่อเดียวกับช่องเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคมานะคะ เรามากดสุ่มกันเลยน่าจะได้สักรอบหนึ่งเนาะ มาค่ะหนึ่งสองสาม นะคะ เราจะได้อะไรกันนะคะ เราจะได้อะไร ได้เทียมส่วนจ้ะขอบคุณ อ่า ได้ออร่าดียังได้ออร่า จ้ะ กดได้อีกรอบหนึ่งเรากดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ได้หวังอยู่แล้วว่ามันจะได้อะไรดีๆนะ เพราะว่า เหมือนดวงเราหมดไปแล้ว <laughs> มันดวงเราหมดไปแล้ว จริงๆได้ตาก็ดี ได้ตาก็ดี ได้แก้มขอบคุณค่ะ ก็พอแล้วโนก็คงไม่ได้สุ่มละ ก็คือได้ ออร่ามาหนึ่งอันนะคะ เราก็ผมเพิ่มไม่ได้เลย ได้แค่ชุดนะ เราก็ พื้นหลัง ของนิดๆหน่อยๆเนาะก็ช่างมันละกันนะคะ แต่เราจะไปรับของแล้วก็เดี๋ยวมากดบัตร วี ไอ พี อีกสามใบกันนะคะ เพราะว่าพี่อาจจะ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ โอเคกลับไปที่สวนของเรากัน อุ้ยแต่สวน สวนสวยอยู่ แต่ก็ อืม ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ พี่ชอบความเป็นแบบ อันนี้นิดนึงสีขาวดำอะไรประมาณนี้ คือช่วงนี้ฮะ จริงๆแล้วคือพี่เอาตังเอาตังไปแต่งตัวนอกเกมหมด <laughs> แล้วก็ซื้อเกมใน Steam หมดนะคะคือพี่เป็นคนติดเกม ตอนนี้คือแบบเริ่มเล่นเกมใน Steam แล้วไง มันก็เลยจะแบบอ้า item สวนขยันได้ item สวนจริง นะคะ โอเค <laughs> เริ่มหมดเริ่มหมดเริ่มได้ item สวนเริ่มหมดนะ ไปค่ะต่อ ฉันจะได้ กดข้ามเลย item สวนอีกแล้ว ขยันได้ item สวนนะ มาค่ะแล้วก็ชันเลย แล้วก็ชันเลย ซะดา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 ไอเทมของตกแต่ง ขอบคุณ <laughs> โอเคมาเราจะมาสุ่ม เอ่อ story กันนะคะ story อ่ะข้ามไปเลยจ้าเลือก story มี story เดียว กด skip ไปเลยเพราะไม่อยากอ่านนะจ๊ะ โอเคได้ของตกแต่งนะจ๊ะกด skip จ้า โอเค close จ้า กด skip ไปเลยคือ story ตอนนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนคือถ้าเกิด story เหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันจะดีกว่านี้ไงแต่นี่คือมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยถ้ามันไม่เหมือนกันก็คือไม่เหมือน <laughs> มันไม่โอเคมันขาดอีกอันหนึ่งใช่ไหม แล้วไหนๆเราก็มีสิบห้า cash เนาะเราก็ไปสุ่มกาชา ให้หมดแล้วกัน ว่าจากกาชานี้ก็น่าสุ่มอยู่นะ แต่ก็ช่างมันเถอะไม่อยากได้ <laughs> ไปค่ะกดข้ามค่ะได้กระทามานะจ๊ะแล้วก็ได้เอ๊ะเดี๋ยวเราจะสุ่มทำไมกันในเมื่อเราไม่ได้เก็บนี่นะ ไม่นะ ฉันทำพลาดเหรอใช่ฉันทำพลาด ใดๆคือทำพลาด <laughs> บ้าบออ่ะ ไม่เป็นคนแบบนี้ เอ้าไม่ได้จะไปตู้ แต่ก็ได้ อ่า ได้ของมาใส่ให้มันลกเล่นแล้วนะคะตอนนี้ โอเค คือสีม่วงมันก็ต้องแต่งกับสีม่วงป่ะถ้าเกิดเป็นออร่าสีม่วงอะ ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวพี่แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวช่างมันเดี๋ยวช่างมันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องนี้เรายังไม่บันทึกแล้วกันเนาะโอเค เราจะต้องแต่งตัวสีม่วงเพื่อให้มันเข้าธีมกันอย่างแน่แน่แน่นอนนะคะป่ะเราไปสุ่ม story อันหนึ่งนะคะเราจะมาดูว่าเราจะได้อะไรกันหรือเปล่า นั่นเองนะคะสุ่ม story ครั้งนี้เสร็จเราก็จะเบลอแบบ ไม่ได้พูดนานนะคะ อาจจะแบบประมาณนี้นึงขอโทษด้วยนะคะทุกคน ถามว่าจะได้ของ secret ไหมไม่มีทางเห็นไหมได้ของตกแต่ง skip ไปเลย อ่า ซากุระทีนะคะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ยังไงขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันนะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันในเพจนะคะมีการเล่นเกมทุกวันนะคะช่วงเวลาหนึ่งทุ่มขึ้นไปเอ้ยหนึ่งทุ่มครึ่งขึ้นไปนะคะก็จะพยายามมา stream ทุกวันนะคะอาจจะเป็นเกมอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเกม LINE Play อย่างเช่น Minecraft Valheim Identity Identity อาจจะมีมาบ้างนะคะแต่ว่ายังไงตอนนี้ยังยังขอดูก่อนนะคะสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะดูบู แฮ่